มาดูวิธีการเปลี่ยนหน่วยกันนะคะ 200 ตารางวาเท่ากับกี่ตารางเมตรค่ะ อันดับแรกนะคะ น้องๆก็ต้องรู้ก่อนว่าปกติแล้ว 1 วา มันเท่ากับ 2 เมตรนะคะ อันนี้ต้องจำให้ได้ก่อนนะคะ จากนั้นหน่วยวากับเมตรเนี่ยค่ะ มันเป็นความยาวนะคะ หน่วยที่มันเป็นตารางเนี่ย มันเป็นหน่วยพื้นที่ มันคือการ เอาตัวเองเนี่ยค่ะ คูณกันนะคะ จาก 1 วา 1 คูณ 1 นะคะ จะกลายเป็น 1 ตารางวา พี่ใหม่ขอเขียนย่อนะคะ ตรอจุดคือตารางนะคะ ส่วนเมตรค่ะ ก็เอา 2 คูณ 2 เขาจะกลายเป็น 4 ตารางเมตรนะคะ เขียนตัวย่อเหมือนเดิม ตรอจุดเมตร อ่ะ ตอนเนี้ยเรารู้แล้วว่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นะ ทีนี้เราก็กลับมาดูว่า เฮ้ย สิ่งที่เราต้องการคืออะไร เราอยากจะเปลี่ยนตารางวานะคะ ให้กลายเป็นตารางเมตร แสดงว่าเรากำลังอยากเปลี่ยนฝั่งนี้ให้กลายเป็นฝั่งนี้ ถูกไหม จากนั้นให้น้องดูที่ หน่วยของมันนะคะว่า เฮ้ย ฉันอยากเปลี่ยนจากตารางวาไปเป็นตารางเมตร มันคือการเปลี่ยนเลข 1 ไปเป็นเลข 4 ซึ่ง 1 กลายเป็น 4 เนี่ย ในการเปลี่ยนหน่วยจะใช้แค่การคูณหรือการหารนะคะ 1 เป็น 4 ก็ต้องเกิดจากการคูณ 4 นั่นเองค่ะ งั้นแสดงว่าข้อนี้ จาก 200 ตารางวานะคะ น้องแค่เอา 200 ไปคูณ 4 แล้วมันก็จะกลายเป็น ตาราง เมตรได้เลยค่ะ 200 คูณ 4 ก็ได้ 800 นะคะ ตอบ 800 ตารางเมตรค่ะ จำหน้านี้ไว้นะคะ ทีนี้มาดูข้อต่อไปเราจะลองทำแบบสลับกันค่ะ ข้อนี้นะคะทำสลับกันก็คือพี่ใหม่เปลี่ยนโจทย์เป็น 200 ตารางเมตรเท่ากับกี่ตารางวา200 ตารางเมตรเท่ากับกี่ตารางวา อันดับแรกก็เหมือนที่เราจำเมื่อกี้เลยค่ะ คือ เฮ้ย 1 วา มันเท่ากับ 2 เมตรนะ ถ้าเป็นตารางล่ะ เอาคูณตัวเอง 1 คูณ 1 ได้ 1 ได้ 1 ตารางวา แล้ว 2 คูณ 2 ได้ 4 ก็เป็น 4 ตารางเมตรนะคะ เฮ้ย ข้อนี้ฉันอยากจะเปลี่ยนตารางเมตรเป็นตารางวานะ แสดงว่าฉันกำลังจะเปลี่ยนฝั่งนี้ไปเป็นฝั่งนี้ มองที่ตัวเลขค่ะ จากฝั่งนี้นะคะ เลข 4 ไปเป็นเลข 1 4 กลายเป็น 1 แสดงว่าเกิดจากการ หาร 4 นะคะ งั้นก็แปลว่าเราเอา 200 เนี่ยค่ะ ไปหาร 4 ก็จะได้ตารางวาเลย 200 หาร 4 ก็จะกลายเป็น ตารางวานะคะ 200 หาร 4 ก็จะตอบ 50 ตารางวานั่นเองค่ะ ถ้าคลิปพี่ใหม่มีประโยชน์นะคะ ฝากน้องๆ กดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆที่รักของเราได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ